บอกแล้วว่าเงินที่เราเห็นน่ะมันก็แค่ขาดศูนย์ไปอีกสองตัวนั่นเอง
อ๋อโอ้ย10,001 บาทไอ้เลขสวยด้วย
อือ pickaxe พี่พร้อมแล้ว
เย้
ได้ wheat มาได้หาเอ้ย
พรุ่งนี้ฝนตก
ได้ ได้แบบอ๋อเมื่อวานไม่ได้ฝนตกเลยว่ะพี่ไปตกปลาตอนเที่ยงคืน
เมื่อวานฝนก็ตกพี่
ตกเหรอ
เมื่อวานตกแต่พรุ่งนี้ก็ตกเหมือนกัน
อะทำไมมีไก่แค่ตัวเดียว
มันอยู่ในพุ่งหรือเปล่าพี่หาดูดี
อ้าวเหรอ
ๆอันนี้คือไม่ใส่ใจนะอันนี้ไม่ใส่ใจ
เปล่าพี่เข้ามามันเห็นได้ไข่ไก่แค่อันเดียวพี่ก็เลยฮะ
พี่ดูดีๆอีกอันนึงมันน่าจะซ่อนอยู่แถวๆนั้นแหละ
ไหนอะ เจอแล้ว
ตาดีได้ตาร้ายเสียสุด
มีต้นไก่ขัง
ๆค่ะไก่บอดี้บ็อกไก่บอดี้บ็อก
<chuckles> ไม่
จะไปไหน
ไม่พี่ออกไม่ได้จริงๆก็ได้โอเคได้ละ
อยู่ตรงนั้นตลอดไปเหรอพี่
ก็แย่แล้วพี่เจ้าของมาขาย
พี่คุยกับไก่แล้วใช่ปะ
อ่ายัง
ฮะ
เชื่อ
โอ้โหแล้วพี่ปลูกต้นไม้อย่างนี้
<chuckles>
แล้วถ้ามันโตขึ้นมาให้น้ำแมวไม่ได้ทำไง
ก็ขอให้มันโตขึ้นมาเป็นเด็กดี นะ
พี่นี่ชั่วร้ายจริงๆไอ totem warp นี่ให้หนูเก็บไว้ไหนอะ
ไว้ในกล่องปลาก็ได้พี่ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะน้องนะ
หึ
โอเค มาจากกันเธอได้ก็จัดไปเลยครับ
ฟอง
เหมือนจะคุยแล้วใช่คุยแล้ว อายุ3 ขวบ เฮ้ยไปตัดไม้อีกสักนิด
มันก็จะครบแล้วนี่พี่
ใช่ อีกสองต้น
ให้หนูอัพ pickaxe ด้วยปะล่ะ
ก็ได้
มันใช้อะไรบ้างอะ
ใช้ iron bar 5อัน ที่เตรียมไว้ให้แล้ว นี่เตรียมเสร็จละ
เย่
ได้เงิน2,500โอ้ร่ำรวย
หนูก็ได้อีก2,500อู้หูอิ่มอิ่ม เอาพี่จะให้หนูไปกระท้อปะ
กระท้อนเลยก็ได้มีสองอัน
มิสเตอรี่บ็อก
เอาอันนี้ไปแหละถ้างั้น เอาของไปบริจาคให้กันเธอแหละ
ได้พี่เอามาเลย ปัญหาคือหนูได้ mystery box เหมือนกันแต่หนูไม่รู้เอาหนูไปไว้ไหนแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ย
อ่ะ
อืม
อันไหนบ้าง
อยู่ สองอันขวาล่าง
ได้ ไปเอาผจญภัย
เป็นเงินเยอะขนาดนี้เราควรที่จะไปอัปเกรดของแล้วปะ
เงินเยอะขนาดนี้ถึงเวลาที่เราต้องขยายฟาร์มไก่แล้วพี่
ใช่นั่นแหละพวกเราควรจะไปขยายฟาร์มไก่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่เตรียมของไปนะเดี๋ยวหนูบอกเองว่าใช้อะไรบ้างเดี๋ยวหนูไปหาโรบินเลย
ไม่ได้ เอาไข่ไปนี่กันแล้วกัน พี่เอาไข่เงินไปทำไอ้นี่แล้วนะ
อืมเอาเลยพี่ hardwood 10อันนะ
มี เหลือๆเลย
เข้าห้องสมุดโอ้ยติดอีเวนต์ใครเนี่ย
อยากได้ hardwood เท่าไหร่10 อันนะ
ตอนแรกนึกว่าติดอีเวนต์พี่บริจาคได้อ๋อบริจาคได้2อัน โอเค new reward
ต้องการอะไรบ้าง
ไอพี่ได้ pumpkin seed กับหุ่นไลกามาเก็บด้วย
สวย พี่ออกนี้น่าจะร่ำรวยอีกวันหนึ่งถ้าพี่ขายปลาในครั้ง
เดี๋ยวนะพี่ทำไมเงินมันเหลือ9,000มันจะพออัพเหรอ
อืม น่าจะพอนะ
อ๋ออ๋อรู้แล้วทำไมเงินมันเหลือ9,000หนูไปทุบ หนูงะหนูกาวเอง โคตรโคตรมึนเลย
มีคนกาว
เฮ้ยเซบาสหยุดก่อน ปรากฏเข้าบ้านไปเจออีเวนต์อีกร้องไห้
ไม่น่า ไม่น่ารอด
มันอยู่นอกบ้าน โอเคหัวใจยังเท่าเดิมไม่โดนไม่โดนไม่โดนทองไว้ไม่โดนทองไว้ไม่โดน โอเคไม่โดน
แซลมอน ปลาบีไม่ขายไปได้หรอ
เราต้องการเงิน10,000ไม้400หิน150พี่
ทูน่าเลย ได้เงินเรา
ไม่พอต้องพรุ่งนี้
พอ จริงๆมันพอ
ถ้าขายของตอนนี้อะนะ
ใช่
พรุ่งนี้ก็ได้พี่หนูไม่รีบเดี๋ยวหนูจะได้เก็บไม้มาเอาไม้ไว้ในตัวเลย
ได้ อ่ะแต่ว่าพี่รออยู่บ้านเกิดเลย
อ้าวจบแล้วพี่ชายได้เวลาทำมาหากินแล้ว
แล้วไปเกียวอยู่ไหน
สวัสดีครับพี่ชายจะไปไหน
กลับไปเอาของให้อาบิเกลกัน
ยังไม่ได้ obsidian เลยแต่ว่าสภาพนี้หนูคงไม่ต้องยัด obsidian ใส่เซบาแล้วล่ะ
อืม แมวตีกัน
เพราะว่าเซบาส ไม่ ไม่เนี่ย
แมวได้ยินเสียงแมวตีกันปะ
<laughs> แมวบ้านเรามีแมวตัวเดียวพี่
ไม่หมายถึงแมวแมวที่บ้านแบบบ้าน
แมวในโลกจริง
แมวจริง
โอ้โห เหงา เหงา
ปิดทำการในวันพุธ
แมว in the real world
ใช่ กำลังแง่วกันอยู่เลยครับ
หิน 150
เข้ามานี่สิจ๊ะ จะพาไปดูของดี
โอเคพี่หนูเตรียมไม้กับหินไว้ในตัวแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะต้องใช้เงินอีกแล้ว
เออใน quest รายสัปดาห์เนี่ย
ฮะ
บ้า quest ของโรบิน
พี่จะไปเรา quest เพิ่มเหรอ
ไม่เออพี่จะไปรับ quest เพิ่มแต่ว่าเป็น quest รายสัปดาห์
อ๋อ สัปดาห์หน้าค่อยรับแต่ว่าสัปดาห์หน้ามันน่าจะชนกับเทศกาลนี่
ก็ชิวๆใกล้ๆมีตึกตีแล้ว ต้องใช้หาด ว้าว
มีปลามีปลามีปลาซะด้วย
มีแมวต้องมีโอ แต่งี้มีแมวต้องมีแมว
ปลาอะไรอะสเมา สมอลเมาเบด
อ๋อปลาสมอลเมา ไม่น่าต้องบริจาคมัน แค่อาจารย์
แต่หนูได้ดาวเงินอะ
น้องก็รู้ว่าจะทำอะไร
อ๋อเพราะหนู level up หนูก็เลยได้แต่ดาวเงินเงี้ยอ๋อ
อืมเปล่า
Perfecto smallmouth อีกตัวแต่เป็นดาวม่วง ฮะ
ที่สมายถึงว่า เรานั้นกำลังจะรวย แต่แล้ว6 โมง ไปเก็บของเพลินแล้วเอาไปเกียวอยู่ไหน
สโมเมาเบดอีกตัว แต่เป็นดาวทอง
ไม่ ไม่นะอาบิเกล อาบิเกลไม่ได้
อบิเกลไม่สนพี่แล้ว
อ่าพี่หาอาบิเกลไม่เจอเฉย
อยู่ร้านเหล้าว่าพี่สามก๊งนั่นมันจะไปเจอกันหรือเปล่า
ไม่พี่ไปดูแล้ว
สโมเมาเบดอีกตัว แต่เป็นดาวทอง ตกได้แต่สโมเมาเบดสุดสุด สุด มันสุดไปเลยเว้ยแก วันนี้ตกอะไรแต่สโมเมาเบด
อาจจะเป็นของเทศแทวาก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ไม่เจออาบิเกลเลยถึงทุ่มเลย
โอ้ยพี่หนูเจอสมอลเมาเบดเวอร์ชันธรรมดาแล้วพี่
นั่นไงนั่นคือสิ่งที่น้องต้องทำก็คือการเอามันไปขาย
สุขใจแล้ว เราจะเอาดาวเงินไปขายพี่แล้วเผื่อดาวปกติต้องไปบริจาค
อืม พวกป่าคนนั้นที่น่าจะบริจาคไปแล้วมั้ง
จริงเหรอสมอลเมาเบดมันไม่ใช่ปลาฤดูกาลนี้ใช่ไหมพี่
เอ
มันไม่ใช่ปลาประจำฤดูกาลใช่ปะ
เหมือนจะไม่นะ เอ๊ะ ของของไปใส่บันเดิลด้วยไอ้ยของไอ้ม่วงเป็นแบบ ของม่วงอะไรนี่ใช่ปะ ก้อนหินนี้แบบก้อนใหญ่นี่คือตรงไหนอะ
ตึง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 
แซนฟิต
ตึงตึงตึง
แซนฟิตมันต้องอยู่มันต้องไปตกที่ทะเลทรายปะ
ซันฟิต ไม่พี่ไม่ใช่ว่าเราเคยตกไส้ใต้
แซนแซนแซน
sunfish ที่นี่เหรอ
แซนแซน
อ๋อ sandfish ใช่พี่ทะเลทรายเราต้องบริจาคเงินพี่
ที่จริงเรามีเงินแต่ว่า
ไม่มีเงินแล้วพี่
ทำเอง ใช่
มาโยถึงเราจะทำทุกวันน่ะยกเว้นว่าเราจะทำแบบที่ค้ามาโยสัก10
เรามี
อันแล้วเราก็ยัดไปเลยอ่ะสิบ ไข่10 ฟองอ่ะพี่อันนั้นเรารวยได้อยู่
ก็จริงอะนะ อืม ทำไมดีแล้ววะ ตุกสุกกาชาปอง
ทำไมมันมีแต่ smallmouth อ่ะไม่มีปลาตัวอื่นแล้วเหรอในโลกใบเนี้ย เหลือแค่ปลาชนิดนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้น้องอาจจะ เจอแต่ปลาตัวนั้นก็เป็นได้ พี่ว่าถึงเวลาที่พี่ต้องทำการ
บูชายัน
ปลุก ใช่กูใช้ยันน้องก่อนเลยก่อนเลย
บูชายันตัวเองเอ้าทำไมเป็นหนูอะ
<chuckles> เพราะว่าเรานะมัน อ่า
เอ้ยเป็นพี่จะเสียสละไม่ใช่เหรอพี่
พี่หมีเขาไม่ทำกันอย่างนั้น
<laughs> นี่หนูจะตกได้ปลาชนิดเดียวกันอย่างเดียวทั้งวันไม่ได้เปล่า
นั่นสินะ
แต่ก็ไม่อยากเดินลงไปในแม่น้ำเพราะตอนนี้เออเดินลงไปตรงทะเลเพราะตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วถ้าเที่ยงคืนแล้วถ้าลงไปทะเลมันจะเสสับตีนแตกเลย
ใช่
Perfecto นี่ไงบีม
โอเค
อ่ะอีกสักตัวกลับบ้านแล้ว
หวังว่าเราจะรวยนะในวันนี้
โอ้ยอีกตัวหนึ่งเร็วๆหน่อยเที่ยงคืนแล้ว
ไม่ ตัวลัคกี้บ็อกนี่อยู่ไหน น้องเก็บตัวไว้ไหนนะ
เออพี่ไปค้นกล่องในบ้านหนูอะพี่
พี่จะเอาไป รวมไว้แล้วก็ให้น้องไปสุ่มลัคกี้บ็อก
โอ้พี่เชื่อมั่นในดวงหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปมีห้าอันละ อ่าใช่
<sighs>
พรุ่งนี้ฝนตกใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ฝนตก หนูคิดอยู่ว่าหนูจะทำอะไรโอ้โหนอนแล้ว สงสัยได้ตกปลาทั้งวันแง่เลยสภาพนี้
ใช่ น้องจะกลายเป็นตกปลามาสเตอร์
โอ้โห
พี่เกลียด PSP
โอ้รวย
กุ้งได้ตัวละ75แสดงว่าล็อบสเตอร์ขายดีสุด
อ๋อใช่ก่อนหนูไปตกปลาหนูต้องไปหาโรบินก่อน
ใช่ เราต้องร่ำรวยกว่านี้
พรุ่งนี้ฝนก็ตก
ใช่
อุ้ยวันนี้ดวงด
ได้พิมพ์เขียวกล่องแบบใหม่
ี
เฮ้ยดีดิ
เอ้ยพี่ไปสุ่มกาชาบอกกาชามันใช้ตั๋วกี่ใบอะ
หนึ่งใบ
เอาป่ะพี่วันนี้ดวงดี
เอาดิ เมื่อกี้มันอ๋อนี่ไง กล่องแบบใหม่ใช้หิน50อัน ในการทำกล่อง
อ๋อ Stone chest ชีสเคส
โอเคเอานี้แล้วกันนะเพิ่มโอกาสที่ปลาติดเบ็ดมากขึ้น ไป
พี่จะต้องเลี้ยงดูทุกคน เป็น master ในการตกปลา
อย่าลืมไปคุยกับ น้องกุ๊กไก่นะ
ได้พี่ชาย เอาตั๋วพี่อยู่ไหนอะ
อ่า ก็อยู่ในบ้านของน้องไง
อ๋อคือรวมแล้วเหรอ
ต้มแล้ว
ให้หนูเอาดาวทองไปขายเลยปะล่ะ small mouth bait อะมันต้องบริจาคปะ อ๋อ
ไม่ต้อง เร็วๆสิ รีบเผาเสร็จเร็ว
ส่งขยะ
ๆอย่าลืมไปดูเห็ดข้างล่างมันน่าจะได้แล้วปะ
โอ้โห โอเค9 โมงโรบินเปิดแล้วเรา โอเอ ยังไม่ได้คุยกับไก่นี่หว่า โอ้ยทำไมชีวิตมันยุ่งยุ่งจัง
นั่นสิ
ทำไม โอ้พี่ไม่ออกดาวทองอ่ะไม่คุ้มเลยมาโยหนูทำมาโยเอาแต่ดาวทอง
เพราะว่าเวลพี่ไม่ถึงไงนะ
ต้องหนูทำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรพี่ชายหนูจะเป็นคนทำมาโยเอง
ใช่น้องต้องเป็นคนทำมาโยมาสเตอร์
ต้องเป็นนักทำมาโย master ให้ได้เลย เฮ้ย
มายองเนสคุณภาพนะขึ้นอยู่กับมือน้องนะอย่างเงี้ยนะ มีที่พีเอมี quest
โอเคต้องไปหาโรบินแล้ว
วันที่ 13วันเกิดอบิเกล อะต้องการ small mouse bait Demetrius
เออหนูมีพี่หนูมีดาวปกติสองตัวแต่ตอนนี้หน
โอเคู
ไปหาโรบินแล้ว ซึ่งเดมิเทก็น่าจะนั่งอยู่หลังโรบินพี่หยิบมาเลยก็ได้สองตัวแต่หนูไม่ได้รับ quest แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่จะไปตกปลา
ได้พี่มัน quest 2 วันปะเดี๋ยวหนูค่อยลงไปรับแล้วพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้
ใช่ใช่ไปต่อ
โอ้ยินดีต้อนรับ
ทูน่าแซลมอน
โอเคฉันจะเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วนะ ฮ่าฮ่าเงินหาย
แน่นอนเรามีเงินตั้ง6,000
เราจะได้เลี้ยงเป็ดแล้วพี่
เย้
เอาตังค์ซื้อไปซื้อเป็ดเพิ่มอีก มันเลี้ยงได้8ตัวเราจะเลี้ยงเป็ดสี่เป็ดสี่ไก่สี่เดี๋ยวหนูซื้อไก่เดี๋ยวซื้อเป็ดก่อนแล้วค่อยซื้อไก่
แล้วลงดีจริงใช่ไหมทำไมพี่ได้แต่แซลมอนดาว
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อไก่ก็ได้นี่นะเราแค่แบบว่า
ใช่
สร้างเครื่องฟักไข่
เย้
มาทำอะไรวะ อ๋อ แวะผิดบ้าน
โอเคเลย
เฮ้ยมีกล่องจดหมายมาส่งได้ตั๋วกาชาอีกหนึ่งใบพี่
เอาเลย
มี6ใบ อ๋อมันไม่ได้สุ่มพี่แต่ว่ามันมีแบบเลื่อนให้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่พอน้องพอนั้นน้องก็จัดการเลยจัดการเลื่อนมาซะ
อุ๊ยได้ถัง ได้ถังค่ะได้ถังทำแจมตั้งสี่อันเนี่ยพี่
ของดีดิ
ต่อเอ้ยยังไม่ได้ต้องทำอีกอันนึงจะได้ถังทำแจม แต่ว่า Mystery Box ร้านชิ้นปิดยังเนี่ย
อย่าง
ต้องวิ่งสู้ฟัดไหมเนี่ย
ไม่สู้ปัด
Deja vu the step before อ้าว เอาจริงๆเราปลูกต้นไม้แบบต้นไม้ยืนต้นเลยก็ได้นะพี่เพราะว่ามันกว่ามันจะออกผลก็ฤดูกาลนู้นเนี่ย โอ้ว้าไปชายหาดอีกแล้ว ได้แหวน ฮาร์ดวูด
แบน อืม ได้เรสสลิปเปอร์
Study ring cut the duration of negative stat effect in half
ทำไมรู้สึกว่าปลา
คืออะไรอ่ะ
รู้สึกว่าปลาไม่ตึงเลยอะ
เพราะ
ปลาแม่น้ำตึงกว่า
พี่ตกอยู่ที่ไหนเนี่ย
ทะเลไม่ตึงต้องไปตกที่แม่น้ำถึงจะตึงกว่า
อ๋อถ้าพี่ตกแม่น้ำหนูไปได้ ไม่เพราะพี่เวลเยอะเปล่าหนูตึงทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม
อืมพี่เจอแต่ซาดีน แต่หากตกที่แม่น้ำจะเจอแซลมอน
ยังไม่ได้หนูตั้งแต่ที่หนูตกได้แซลมอนครั้งนั้นหนูก็ตกไม่ได้แซลมอนอีกเลย
เฮ้ยนี่ พี่ได้ตัววอลอายละ
ฮะตอนนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่ว่ามันได้ตอนกลางคืน นั่นดิ เอ้า งงเลย
ดวงพวกเราดีเปล่าพี่ไม่ว่าจะปลาชนิดนี้มันปลาตื่นเช้าไง
อ๋อปลาตื่นเช้า
เออปลากลางคืนแต่ว่ามันตื่นเช้าเราเลยตกได้
โอเคเลย
ไหลเป็นน้ำเลยแห โอ้ยอย่าดิ้นโอ้ยอย่าดิ้น ปลาชับ
อะ โอเคพี่ไปลอยจากปลาแบบ
ตกลงไปทะเลเหรอ
ไม่ดิพี่ตกปลาได้เลยก่อนนะค่อยเอาไปจับมือ คือพี่ได้ปลาที่พี่อยากได้มาโฟสองสองตัวเลย พี่ได้ปลาไทเกอร์ แล้วก็ได้แคทฟิชโอเค
ที่หนูเงียบไม่ใช่อะไรนะพี่สมาธิ
เข้าใจได้
อุ้ยได้ mystery box มาอีกแล้ว
แต่ว่า
กำลังแบบเบ็ดมันกำลังตึงเลยพี่แบบอู้หู เม้มปากเม้มปาก
ไม่ได้เป็นกัดปากเลย
พี่กัดหนูเม้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ได้ไดมอนด์ได้ไดมอนด์มา สวย
มันปลาอะไรเนี่ยทำไมมันกวนขนาดนี้โอ้ย
เจอนี่ในแคทฟิช แคทฟิช
ปลาบีม เฮ้อ Perfecto อ่า
กล่องสมบัติช่างเยอะจริงๆเลยนะวันนี้ เป็นโชคดีของเราสินะ
โอ้โหโอ้โหเร็วเร็วดังสายฟ้า โอ้ยหยุดดิ้นได้ไหมเนี่ย
นี่น้องตกที่ไหน ตกที่แม่น้ำปะ
จริงพี่ที่มันน้ำเนี่ยมันดิ้นขึ้นอ๋อตอนแรกมันนิ่งอะนิ่งนิ่งนิ่งอะพอมันจะเต็มมันดิ้นขึ้นดิ้นลงดิ้นขึ้นดิ้นลงดิ้นขึ้นดิ้นลงก็หลุดไปเลย
โอเคนี่ด้วยน้องเจอกับปลาที่เรียกว่าแคทฟิช
ตกปลาแม่เอาตัวรอดยังไงก่อนมัน
ปลามันต้องเอาตัวรอด
อ๋อ
ปลามันต้องเอาตัวรอด ไม่ใช่คน
<laughs>
มันต้องดิ้น
โอ้ได้ไข่ปลาไข่ปลาบีม
เออหนูได้วอลไอด้วย
โอเค
โอ้ย speed อีกแล้ว
ว้าวปลาบีม โอ้ได้ไข่ปลาอีกแล้ว
โหจะดิ้นไปไหนอะ
อยากได้ภาษาอังกฤษโอ้โอเค ได้ปลา cuttlefish อีกแล้วขอเถอะนะ cuttlefish
วอลไอ โอ้ย
สมอโอเคพี่ได้ปลาสมอแล้ว ปากปลาปากเหล็ก
เที่ยงคืนแล้ว
ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
อุ้ยได้ amethyst
สวย
แต่ปัญหาคือของเต็ม ทิ้งขยะเลย ทิ้งหิน
ของพี่ก็เตรียมแล้วเหมือนกัน พรุ่งนี้บริจาคได้แต่ยังไงก็ต้อง อืม
วิ่งวิ่ง วิ่งครับวิ่ง
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
ตีหนึ่งแล้วต้องแวะบ้านคนข้างล่างแน่เลยสร้างบ้านไว้สี่หลังเล่นกันแค่สองคนสุดยอด
ใช่
ตีต้นไม้ อ๋อโอเคหนูไม่ต้องนอนนอกบ้านแหละหนูไม่ต้องนอนนอกบ้านแหละบ้านหนูหนูนอนมาตรงนี้ได้ไป นี่
ใช่ มีต้องรีบไปนอนก่อนที่จะได้นอนนอกบ้าน
ยินดีต้อนรับสู่การนอนนอกบ้านพี่ชาย
ไม่พี่ยังไม่อยากนอนนอกบ้านพี่ขอนอนโซฟาก่อนแล้วกันนะ
อู้
เอ๊ะเอ๊ะ
วันที่12ฤดู ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย